สำหรับการถ่ายภาพรับรางวัลนะคะ ก็จะมีทีมงานคอยถ่ายภาพให้นะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถติดตามที่เพจ Facebook ของ Eye Level Thailand ได้เลยนะคะ ชื่อเพจตามว่า Eye Level Thailand เลยค่ะ
เนี่ย อ๋อถ่ายไปที่ไหน อ๋อคิดว่าถ่ายไว้
รางวัลเหรียญทองแดง
ไลฟ์
ระดับชั้นเกรดหนึ่ง
ไลฟ์สดไม่มี ในยูทูบ
เกรดหนึ่ง
อ๋อ
Bronze Medal สุวัฒน์นาครัตนากร
อ๋อเหรียญเงินเอ้ยเหรียญทองแดง อืม น้องเขาขึ้นอย่างนี้
อืม
จิรภาสวุฒิพานิสกุล
อืม
วรินทร์ถาปนางกูล
ลืมถอดแมสไหมเนี่ย
ไม่เลย
พัชรพร ขำดี
อ๋อน้องคนนี้อยู่คนเดียว
อืม
จำไม่ได้
วรพล ตรีอัคเรศ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อเดี๋ยววันจันทร์พอดีน่าจะไม่สะดวกอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ เลื่อนไปก่อนได้ไหมคะ ใช่
พลัดถนัดค้า
เป็นเบอร์ไหนเอ่ย เบอร์ใน อ่าแป๊บ แป๊บนึงนะคะ เบอร์อะไรคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
อรินรดา พุทธลา
หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดแปดหนึ่งค่ะอีกเบอร์ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดแปดสามโอเคค่ะ
สาริสาสุทธิพรพานิช
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ วันจันทร์
ธรรมธิดา เมืองครอง
อืม
รสกร ปุราภา เนตรางามพัฒนกุล รางวัลเหรียญทองแดงระดับชั้นเกรดสอง Grade two Bronze Medal พรชนกมงคลบุตร
อืมหน้าคล้ายๆกันคนมากเลย
ยาดาอามาตย์มนตรี ศิรัสยาคำไทย กวินตราพรหมทอง มีดีขาวเผือก ยูริเจริญพัฒนนนท์ ประพัชยาถาใจ ตรินกร ฉัตรบำรุงสุข กิตติทัศน์ พิริยะวรสกุล ณัชยาภา ถิระปัญญวัฒน์ ณัฐพร รุ่งวิทู ชนัญชิดา แสนสาร
ไม่ลืมไป ทำไมเราสองปห้า อ่ะลืมถ่ายแล้วอะไม่ถ่ายแล้ว
รางวัลเหรียญทองแดงระดับชั้นเกรดสาม เกรด three Bronze Medal พงพัชราชมชื่น
เมื่อกี้เกิดอะไร
เวลาจันยานันทจิต นิชาพลฉันทวราง รางวัลเหรียญทองแดงระดับชั้นเกรดสี่ เกรด สี่ Bronze Medal วรพัฒน์สมบัติวรกุล ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนเลยนะคะ และขอขอบคุณคุณณัฐพงศ์สุขสุดประเสริฐนะคะสำหรับการมอบรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณณัฐการทองประดับ กรรมการบริหารบริษัท Global Vision Education จำกัด Eye Level ประเทศไทยขึ้นมอบรางวัลเหรียญเงินนะคะ It is my honor to invite Miz ณัฐการทองประดับ Managing Director of Global Vision Education Limited Eye Level Thailand to join us on stage to present the silver medal to our students.
พี่เดี๋ยวหารูปนั้น
Please welcome and give a big applause. ขอเสียงปรบมือและต้อนรับคุณณัฐการทองประดับด้วยค่ะ รางวัลเหรียญเงิน ระดับชั้นเกรดหนึ่ง เกรด หนึ่ง Silver Medal สุภกฤษคงกัน
คุณดู
นรินทร์สิริเจริญพินโยชัย รางวัลเหรียญเงินระดับชั้นเกรดสอง Grade two Silver Medal ณัฐฐาพรเรือนทอง วรกันจิตประสงค์
โคดิดิ
รางวัลเหรียญเงินระดับชั้นเกรดสาม Grade three Silver Medal และพัทรดาพุทธลา รางวัลเหรียญเงินระดับชั้นเกรดสี่ Grade four Silver Medal พัทราพรเรือนทอง ศิรวิทย์ ติรณประกิจ รางวัลเหรียญเงินระดับชั้นเกรดเจ็ด Grade seven Silver Medal เฉาถงเว่ย ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้อง ๆ ทุกคนและขอขอบคุณคุณณัฐการทองประดับด้วยนะคะสำหรับการมอบรางวัลเหรียญเงินค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์จอห์นคิมนะคะ ขึ้นมอบรางวัลเหรียญทองค่ะ May I invite the Managing Director of Global Headquarters at Dakiel to join us on stage to present the gold medal to our students. Please welcome and give a big applause. ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์จอห์นคิมด้วยค่ะ รางวัลเหรียญทองระดับชั้นเกรดหนึ่ง
อ่ะ
เกรดหนึ่ง
คะแนนนี้
Gold Medal
ไปรอบค่ะ
พัทรธรรมแก้ววงศ์
อ๋อ อืมใช่ดีด้วยนะตรงเนี้ยให้เยอะเลย
ปริญญวัฒน์ตันทวีวงศ์ และ Medals Award รางวัลสุดท้าย รางวัลเหรียญทองระดับชั้นเกรด สอง and the last medal award grade two gold medal พัชรพล ภูชง Please give a round of applause ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง ๆ ที่ได้รับเหรียญรางวัลทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณมิสเตอร์จอห์นคิมสำหรับการมอบรางวัลเหรียญทองนะคะ Thank you Mister John Kim for presenting the Gold Medal Award. Please remain on stage with us for the next award presentation. Thank you. สำหรับรางวัลถัดไปนะคะ ที่จะประกาศแล้วก็มีการมอบในลำดับต่อไปก็คือ รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับที่ หนึ่ง ถึง สาม นะคะ Without further ado, let's move on to our next award, the top three highest score award.
ค่ะก็สำหรับเกณฑ์นะคะในการมอบรางวัลอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นนักเรียนที่ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่งถึงสามนะคะของแต่ละระดับชั้น ซึ่งผู้ที่ได้คะแนน เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไปสำหรับเกรดหนึ่งถึงหกแล้วก็คือผู้ที่ได้รับคะแนน หกสิบ คะแนนขึ้นไปสำหรับเกรดเจ็ดถึงแปดนะคะ For the award criteria, the top three highest score awards are presented to the three students with uh, the highest score in each grade. Above seventy point for grade one to six and above sixty point for grade seven to eight. รางวัลที่จะได้รับนะคะได้แก่ถ้วยรางวัลนะคะ เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาท และ ห้าร้อย บาทนะคะ ตามลำดับของผู้ที่ได้ได้อันดับ หนึ่งถึงสาม นะคะ พร้อมกับใบประกาศนียบัตรค่ะ For the top three highest score awards, student will receive a trophy, cash prizes of one thousand baht, eight hundred baht, and five hundred baht for first, second, and third place respectively, together with certificate. ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ มิสเตอร์จอห์นคิมนะคะสำหรับการมอบรางวัล Top three Highest Score Award ค่ะ With us on stage, Mister John Kim will now present the top three highest score awards. รางวัลคะแนนสูงสุด อันดับ สอง ระดับชั้นเกรด หนึ่ง Top three highest score award, Grade one, second place พัทรธรรมแก้ววงศ์
ต้องมีชูกล้องขึ้นมาด้านบนเนี่ยมองไม่เห็นครู มือถือค่ะอ๋อ
รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของระดับชั้นเกรดหนึ่ง Top three highest score awards, Grade one, first place ปริญญวัฒน์ตันทวีวงศ์ รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของระดับชั้นเกรดสอง Top three highest score award, Grade two, first place พัชรพลภูชง รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของระดับชั้นเกรดสาม Top three Highest Score Award Grade three First Place ลภัทรดาพุทธลา
อ๋อมีร้อยเอ็ด
รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับสองของระดับชั้นเกรดสี่ Top three Highest Score Award Grade four Second Place วรพัฒน์สมบัติวรกุล
อืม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 
รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของระดับชั้นเกรดสี่ Top three Highest Score Award Grade four First Place ภัทราพรเรือนทอง ศิรวิทย์ ติรณประกิจ และรางวัลสุดท้ายของการมอบรางวัลในวันนี้
ต้องเป็นเสื้อสีแดงทอง
รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของระดับชั้นเกรดเจ็ด
ไปหมด
And the final top three highest score award Grade seven First Place เฉาถงเว่ย Please give a round of applause ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ Thank you Mister John Kim for top three highest score อ่าขอขอบคุณมิสเตอร์จอห์นคิมด้วยนะคะสำหรับการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะอ่าก็ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณณัฐการทองประดับนะคะ กรรมการบริหารบริษัท Global Vision Education จำกัด Eye Level ประเทศไทยนะคะ ขึ้นกล่าวปิดงานในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ Please welcome Miz ณัฐการทองประดับ Managing Director of Global Vision Education Limited Eye Level Thailand to join us on stage for the closing ceremony.